Check in Check in. Right now. Right here. ที่ His โโฮิสไทยแลนด์โอ้โหเรียกได้ว่าช่วงนี้พี่บอยฮอตมากนะครับมีแต่หนุ่มหน้าตาดีๆมาเช็คอินด้วยนะครับวันนี้โอโ้โหแฟนคลับรอกันอยู่ใช่ไหมต้อนรับกันเลยดีกว่านะครับน้องโฟลดนะ์นัทวัฒน์ครับผมครับช่วยดีครับส่วยนะครับสวัสดีครับ,สว,ส,รบสวัสดีโฟรด์ด้วยนะคะคเจอกันครั้งแรกเลยทีเดียวพี่บอยตกใจในความใสของน้องโอ้ยหน้าตาดีมากเลยอ่ะคุณผู้ฟังงานละเอียดจริงๆ <c oughs> นะฮะเพราะฉะนั้นอยากเห็นหน้าน้องไปดูในเฟซบุ o กไล ยังด่วนเลยทีเดียวครับมาต้องบอกว่าวันนี้เอาเพลงใหม่ล่าสุดมาฝางพี่บอยด้วยนะครัแล้วก็ถือว่าเป็นเพลงแรกในฐานะศิลปินของ r i c e Music ด้วยใช่ไหมใช่ครับเป็นไงบ้างพอมาเป็นแบบศิลปินเต็มตัวความรู้สึกของเราครับก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่าคนเนี่ยจะรู้จักในฐานะแบบว่านักแสดงมาก,ก่อนอะไรเงี้ย<อ>แต่ว่าผมผมเล่นเล่นซีรีส์มาครับชื่อแฟนผมเป็นประถากเรียนครับก็พอได้มา ลองทําตรงนี้ครับรู้สึกเอ,อดีใจครับทีบ่ได้ลองอะไรใหม่ๆเลยมันต่างกันไหมโฟร์ระหว่างแบบเป็นนักแสดงแล้วก็ตอนนี้มาเป็นนักร้องแบบเป็นจริงจังเลยนะครับก็ถามว่าต่างไหมก็ต่างนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ต่างขนาดนะครับผมว่ามันคล้ายๆกันตรงที่แบบว่ามันเป็นผลงานที่เราเราผลิตออกมาให้คนดูดูอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันคือตัวผมอะไรเงีย้ยออกอทําผลงานให้ทุกคนได้ดูอะไรเงี้ยก็ ต่างกันตรงที่แบบว่าร้องเพลงกับเล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับ<อ>ต่างแค่นั้นครับโอเคนะฮะวันนี้เอาเพลงอะไรมาฝากพี่บอยเอ่ยเพลง uh, Candidate ครับชื่อเพลงว่า ชื่อเพลงพลายว่าเทคะแนนเทคะแนนนะครับอ่ะแล้วคอนเซปต์ของเพลงน,นี้ฟังหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้างอ่าคอนเซปต์เพลงนี้ครับจะเป็นสมมุติว่าผมเนี่ยชอบผู้หญิงคนหนึ่งครับอ่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยช่างแบบว่าช่างสวยเหลือเกินช่างแบบว่าเป็นดาวเหลือเกินแบบว่ามีคนมาจีบเยอะมีคนรุมล้อมเยอะอะไรเงี้ยผมขอเป็น แบบว่าตัวเลือกของของเธอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นขอหนึ่งเป็นหนึ่งในแคนดิเดตของเธอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหน้าตาขนาดนี้เนี่ยขอเป็นแค่หนึ่งในแคนดิเดตอีกเหรอครับเนี่ยโหสุดมากเลยอ่ะ,อะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยผ่านงานร้องเพลงมาแล้วใช่ไหมฮะ,ฮะซิงเกอรนั้นชื่ออะไรนะเชื่อว่ายูชิเชยก็น่ารักครับอ่ามันต่างกันยังไงบ้างครับผมโฟลด์ต่างครับเพราะว่าเพลงที่แล้วออกจะแนวแบบว่าน่ารักน่ารักหน่อยครับแต่ว่าเพลงนี้ก็น่ารักแหละแต่ว่ามีท่าเต้นเข้ามาทั้งเพลงเลยครับ<อ>ใช่เป็นแบบว่าเวอร์ชันเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับครับผมได้ข่าวว่า เต้นตั้งแต่แบบวินาทีแรกจนถึงจบเพลงเลยใช่ค,คือปกติเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับแบบเพลงกันจะมีท่อนฮุกท่อนจำ<ช>อ่าเราก็จะแบบจำแต่ท่อนฮุกมาเต้นอะะเอย่างเงี้ยแต่ได้ข่าวว่าเพลงนี้คือเต้นแบบเยอะมากใช่ครับเพลงนี้เต้นเยอะมากครับเพราะว่าอยากเต้นเองด้วยครับอยากลองแบบว่าทำอะไรใหม่ๆดูอะไรเงี<ช>้ยคือคือโฟลที่มีพื้นฐานการกเต้นอยู่แล้วใช่ไหมลูกก็เรียกว่า,าฝึกเอาใหม่ เรียกว่าไม่มีเลยดีกว่าครับจริงหร <c oughs> อใช่ครับปกติแบบว่าอ่าแต่ก่อนไม่ค่อยไม่ไม่เคยเต้นไม่เคยร้องเพลงเลยครับ นะฮะท่าเต้นยากไหมอ่ะคือแบบปกติเวลาแบบศิลปินออกซิงเกิลมาใช่ไหมเราก็จะไปดูตามาติกตอกหรือว่าตามมีเดียต่างๆโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยแล้วก็จำท่าเต้นมาอย่างเพลงนี้เทคแนนเนี่ยจะมีท่าจำให้ได้แบบได้เต้นตามอย่างนี้แล้ว้างหรือเปล่าครับโฟลดอ่ามีครับ,าบถามว่ายากไหม ก็สำหรับผมอะยากนะแต่ว่ามันจะมีเวอร์ชั่นแบบว่าย่อส่วนก็คือแบบว่าลงติ๊กต็อกอะไรเงี้ยโบกช่วงนี้แบบว่าเขากำลังคิตติ๊กต็อกนะใช่ครับก็จะมีเวอร์ชั่นแบบว่าน่ารักน่ารักให้ทุกคนได้ลองเต้นตามครับผมก็เดี๋ยวจะลงในติ๊กต็อกให้ทุกคนได้ไปเต้นตามกันนะครับอ๋อเร็วๆนี้ใช่ไหมใช่ครับถ้าอยากดูเดี๋ยวนี้อะได้ปะได้สิเดี๋ยวน้องตั้งสติก่อนแป๊บนึงคือจะให้สอนพี่บอยปกติเวลาศิลปินมาเนี่ยเวลามันมีเพลงท่าจำก็จะสอนพี่แล้วพี่จะมีพื้นแบบ ดูครั้งเดียวจำได้เลยโอ้โหเชื่อไหมเชื่อครับเชื่อครับโอ้เ oh, ชื่อคุณง่ายนะเรา,า <laughs> <laughs> อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับในขะ่าวเพลงนี้นอกจากจะมีท่าเต้นที่แบบเยอะมากแล้วเนี่ยยังมีท่อนแรปอีกด,ด้วยใช่ครับครับผมทอนแรปด้วยครับคือมาแบบหืใส่เต็มทั้งเต้นทั้งแรปเลยเนาะใช่ครับเป็นเพลงสนุกสนุกครับก็ uh huh. เลยอยาก <laughs> บอกว่าใส่มาทุกอย่างเลยให้ทุกคนได้ดูกันใครเป็นคนแบบแต่งท่อนแรปให้ได้ร่วมง,งานกับใครท่อนแรปครับพี่แกงชมครับเป็นคนแต่งพี่แกงชมเดะสตาร์ครับอ่าฮะใช่ พราเจ้านั้น<ช>ก็แนวนั<ช>้นอยู่แล้วเนาะใช่ใชครับแล้วเราแร็ปเองเลยใช่ป่ะใช่ครับแร็ปเองครับเสียงผมเอง เนี่ยจะชงต่อว่าไงรู้ป่ะเดี๋ยวต้องเต้นโชว์ใช่ไหมเดี๋ยวต้องแร็คโชว์อีกรู้ป่ะคือมาที่นี่ต้องแบบโชว์ความสามารถเยอะมากจริงโปรได้เลยนะคะไอ้ท่อนแร็คเนี่ยนะฮะคือพี่แก๊งเขาเป็นคนแต่งนะครับคือแบบพอแต่งมาพอเราเห็นเนื้อแล้วเนี่ยนะฮะเนื้อแร็คเนี่ยนะฮะมันแบบเป็นไงบ้างคือชอบเลยหรือเปล่าแล้วต้องฝึกนานมาครับก็ฝึกฝึกครับได้ยินมาแล้วก็ฝึกเพราะว่ามันค่อนข้างเร็วนิดนึงเพลงมันจังหวะเร็วๆอะไรเงี้ยก,ก็เลยแบบว่าฟังบ่อยหน่อยแล้วก็ลองออกมาอ่า เอ็มวีบ้างดีกว่าคือเราใส่นักแสดงอยู่แล้วก็คิดว่าง่ายเนาะสำหรับ MV การแสดงอะไรอย่างเงี้ยมาในรูปแบบไหนเพลงมาลักษณะแบบนี้เต้นแบบนี้ครับก็อย่างที่ผมบอกครับก็เป็นแนวอ้อนๆอะไรเงี้ยว่าเออไหนๆก็เป็นคัดเดตของเธอแล้วอะไรเงี้ยขอเขาเป็นที่หนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ยที่หนึ่งในใจเธอได้ไหมอะไรเงี้ยก็ออกเอวีก็จะออกแนวแบบว่าน่ารักน่ารักหน่อยมันจะเป็นแบบว่าเหมือนผมมหาเสียงครับมาหาเสียงแบบว่ามา มาขอความรักจากแบบว่าผู้หญิงอะไรอย่เงี้ยใน MV อะไรเงี้ยออนแอร์ไปหรือยังอ่ะลูกไปแล้วครับเมื่อวานครับเมื่อวานเอ็มีเป็นไงบ้างอ่ะลูกตอนนี้น่าจะ ใกล้สามแสนวิวแล้วครับใช่พึงพ่งๆเมื่อวานเองเหรอสามแสนแล้วเหรอใช่ปล่อยตอนหกโมงเย็นครับโอ้แฟนคลับเ<อ>ยอะมากเลยนะฮะออกมาแบบฟิลกู๊ดดูแล้วแบบแอบยิ้มตามและโฟลต์ก็แสดงเองด้วยใช่ไหมใช่ใชครับใช่ครับผมอพี่บอยถามย้อนกลับอีกนิดนึงนะครับเ,เทคะแนนเนี่ยเรามีส่วนร่วมอะไรบ้างกับซิงเกิลนี้แล้วก็เป็นซิงเกิลแรกในภายใต้ r i ซ e Music ด้วยาส่วนร่วม r ไรเซ r ร์ไรเซอร์มิวสิกแต่สะดุ้งจ้ะโอเคครับครับก็มีส่วนร่วม ตอนแรกที่จริงเพลงนี้ยังไม่มีท่าเต้นครับก <Ừ. S 2> ็จะมีเพลงออกมาให,ให้ได้ฟังแล้วก็ได้ไปฝึกครับแล้วก็ผมก็นั่งฟังเพลงแล้วก็รู้สึกว่า มันน่าจะต้องมีท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพลงนี้อะไรเงี้ยผมก็เลยบอกพี่แกงส้มว่าพี่แกงส้มครับขอขอท่าเต้นเลยได้ไหมขอแบบว่าเต้นทั้งเพลงเลยได้ไหมอะไรเงี้ยผมอยากลองลองเต้นดูอะไรเงี้ยว่าจะเป็นยังไงครับโอเคนะคะก่อนที่เราจะได้ดูท่าจําเล็กๆนะครับแบบหยอกๆกันนิดนึงนะฮะแล้วก็ท่อนแร็ปด้วยเนี่ยนะฮะพี่บอยขออนุญาตให้น้องโฟร์ตนะครับตอบคาถามจากทางบ้านนะครับแฟนคลับเราเยอะมากจริงๆนะะส่งมาคัดมาแต่เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับครับผมน้องโฟร์ตเป็นนักแสดงแล้วเนี่ยตอนนี้ มาเป็นนักร้องอีกเนี่ยอยากรู้ว่าต่อไปเนี่ยอยากทําอะไรอีกนอกจากนี้ค้อือ้ยถ้าอยากทําอะไรอย่างครับครับเกี่ยวกับเป็นนักร้องใช่ไหมครับอือไม่ใช่ไงคือแบบนักแสดงก็ไปแล้วอ๋อนักร้องก็ไปแล้วก็มีผลงานมาแล้วนอกจากนี้จะเห็นบทบาทอื่นของพี่โฟร์อีกไหมค้อที่จริงไงผมผมความฝันของผมอีกหนึ่งอย่างคือการเล่นหนังเลยครับภาพยนตร์บนบนจอยใหญ่ๆอะไรเงี้ยเป็นความฝันของผมเลยแล้วก็อยาก ya อยากได้โอกาสลองดูว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับใช่เพราะตอนนี้ซีรีส์ก็ผ่านมาแล้วชนะคแล้วแล้วก็ได้รับความนิยมแบบหนักหน่วงมากๆนะครับประสบความสําเร็จตอนนี้เพลงก็ประสบความสําเร็จค่ะเดี๋ยวรอดูจะได้ดูน้องโฟลดตในแบบว่าจอภาพยนตร์หรือเปล่านะฮะทั้งร้องเพลงทั้งงานแสดงแล้วก็ยังเรียนอยู่อีกนะฮะอยากรู้ว่าน้องฟลดเนี่ยแบ่งเวลายังไงคะครับแบ่งเวลายังไงอ่ะก็แบ่งไม่ค่อยได้หรอกครับ <laughs> เอาเอาบอกว่าสารภาพตรงก็ก็ไม่ไม่ได้แบ่งเวลาเก่งขนาดนั้นครับ,รบแต่ก็พยายามจะทำทุกอย่างให้ ให้ได้ดีครับให้ได้โอเคครับก็อาจจะไม่ได้เต็มรอยครับแต่ว่าก็พยายามจะทําให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับอ่านะครับเราก็ดูเป็นเรื่องๆไปเนาะแต่ว่า,ราจริงจังทุกเรื่องทั้งเรื่องเรียนเรื่ององ,งานใช่แล้วก็แบบว่าจัดลําดับความสําคัญให้ถูกอะไรเงรี้ยว่าตอนนี้เราเราอยากให้ความสำคัญกับเรื่องไหนก่อนอะไรเงี้ยอย่างเช่นตอนนี้งานเข้ามาอะไรเงี้ยก็อยากแก่ โฟกัส <Focus S 1> ไปตรงนั้นก่อนนะครับโอเคทุกคนรู้ว่าน้องฟโฟลดเนี่ยนะครับชอบกินผักมากๆเลยแนะนําผักที่น้องชอบให,ให้ให้ได้ให้ได้รู้จักกันสัก2อสามชนิดหน่อยได้ไหมคะเออชอบกินผักเหรอลูกครับผมชอบกินผักครับอ๋โอโอเค <laughs> อ่ะผักชนิดไหนที่แบบว่าชอบทานมากที่สุดครับผักที่ชอบทานนะครับผมชอบ อย่างแรกเลยคือแตงกวาครับผมอ๋อแตงกวา,กวาครับบางคนเหม็นเขียวไงบางคนเขียดทิง้งแต่โฟ้ชอบกินอย่างนี้ใชโอ้เก่งมากเลยอะ่ะมีอะไรอีกบ้างอะ่ะแตงกวาแล้วก็น่าจะเป็นพวกผักที่เป็นเวนสลัดอะไรเงี้ยครับอ่นานะฮะ รู้จักลูกเหลี่ยงไหมกินลูกเหลี่ยงเป็นบ้างลูกเนียงอย่างเงี้ยลูกเหลียงอรพี <laughs> ่ลูกเหลียงคืออะไรเออต้องไปเซิร์ชต้องไปลองกินคุณชอบกินผักต้องฝึกกินพี่บอกให้3อย่างเลย1ลูกเหลียงสองลูกเนียงสามสตอลองดูรอยอ่าน้องงงนะฮะรอยรอยจังหูเลยเออรอยจังหูขนาะนั้นหอเออ <laughs> นอกจากโฟลตจะมียิ้มคอหมูย่างแล้วยังมียิ้มเมนูอื่นๆอีกไหมคะนี่ยิ้มคอหมูย่างนี่เป็นชื่อแฟนคลับของเราใช่ปะ เป็นเขาเรียกว่า แม่ครับคิดขึ้นมาครับว่าเออยิ้มแบบนี้คือยิมอ้มคอหมูย่างอะไรเงี้ยตอนแรกผมก็งงเหมือนกันพี่ฟังแล้วพี่งงไหมครับหรือนี่งง,งไงก็เลยต้องมาให้เจ้าตัวเป็นคนตอบเองผมก็งงเหมือนกันตอนแรกผมก็งงกันยิม้มคอหมูย่างคืออะไรแล้วตอนนี้รู้หรือยังว่ามันคืออะไรรู้แล้วครับมันคือแบบว่ายิม้มตอนตอนนั้นผมทําอะไรอยู่ทักอย่างไม่รู้แล้วยิ้มแล้วก็ขยิบตาไปด้วยอะไรเงี้ยครับใช่แล้วผมไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นต้องเป็นคอหมูย่างด้วยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับแต่มันก็เป็นคำหนึ มาแฟนคลับเลยถามยังมียิ้มเมนูอื่นอีกไหมคะเขาทำอย่างเนี้ยอ๋อฮะตอนนี้เราจะยิ้มชะตอฮะยินนย้มยิ้มลูกเนียงย,ยิ้นะยมลูกเนียงเออได้อยู่นะยิ้มลูกเนียงแข่งกับยิ้มคอหมูย่างนะฮะแต่ฟล์ตเวลาแบบเรามองหน้ากันเวลาเราคุยกันเนี่ยแล้วก็ยิ้มเนี่ยมัมนละลาย,ยาจริงๆเลยนะพี่เนี่ยแบบเหมือนวันนี้พูดติดติดขัดขัดมากโลดยิ้มน้องมีเสน่ห์มากจริงคุณผู้ังครับนะฮะอยากให้ฟล์ดนะครับลองหาเสียงโปรโมตตัวเองหน่อยนะครับ แฟนคลับจะได้เทคะแนนให้เนี่เขาบอกมาว่าอย่างนี้อ๋อคือเทคะแนนมันจะได้แบบไปพร้อมกับซิงเกิลนี้ของเราก็เลยอยากจะแบบให้หาเสียงนิดนึงอ๋อครับหาเสียงนะครับครับก็โฟดโฟนนะครับเบอร์สี่นะครับสามารถเลือกได้นะครับผมปกตินะครับไม่ค่อยเป็นตัวเลือกของใครนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเธอแล้วเนี่ยเราจะเป็นตัวเลือกของเธอนะครับโอ้ตายแล้วอตบมือจ้าปกติโปดไม่ได้เป็นตัวเลือกของใครแต่วันนี้ มอกหัวใจเป็นเรื่องของเธอใช่ร้ายกาลมากเลยนะเราอ่ะเสน่ห์พรามมากปีนี้จะได้เห็นโฟลตแบบว่ามีผลงานอื่นอีกไหมนอกจากผลงานเพลงม,มีซีรีส์อีกไหมจะมีคอนเสิร์ตอีกไหมหรือว่าอะไรยังไงมีมีครับมีซีรีส์ครับชื่อซีรีส์ว่า My Love Makeup ครับ เขียนรักด้วยยางลบครับออนแอร์ที่ช่อง g ีว t ทีวีครับเพราะฉะนั้นก็แฟนคลับก็ติดตามกันได้และเพลงละครับนอกจากาปล่อยซิงเกิลนี้ออกมาแล้วเนี่ยเทคะแนนเดี๋ยวพี่บอยจะได้ฟังหรือว่าคุณผู้ฟังจะได้ฟังแบบเพลงอื่นต่ออีกมามั้มีโปรแกรมจะแบบว่ามีซิงเกิลต่อไปหรือเปล่าครับมีแน่นอนครับอพอได้เป็นแบบว่าศิลปินในค่ายไวสิกก็จะเป็นเพลงและ ปีนี้ก็จะได้ฟังตลอดทั้งปีเลยจริงอ่ะจริงสิจะจ<า>กโกหกพี่ทำไมผู้เกียจมากเลยอ่ะหันมาแล้วก็พูดจาหยอดๆยอดอย่างนี้ <c oughs> ละลายนะจะทําทบ่อยนะแ <c oughs> ต่น,นี้ว้าวุ้นนะจ๊ะครับผมโอเคอามาตะกี้พูดไว้ว่าจะสอนพี่บอยเต้นนะครับถ้าจําเพลงเทคะแนนนะพี่พร้อมมากแล้วครับผมมันต้องมันต้องทํายังไงบ้างต้องอยู่ทางนี้ต้องอยู่ทางนี้อาจจะเยอะนิดหน่อยครับแต่ว่ามันไม่ยากเลยครับเดี๋ยวผมจะไม่ยากจริงหรือเปล่าไม่ยากสำหรับ แต่ยัดสลับพี่หรือเปล่าไม่ยางไม่ยากเดี๋ยวผมเต้นให้ดูกันก็ได้โอเโอเคเป็นฮอนฮูครับครับ Sure, metal, you shine, my gonna just goy, Oh, twenty-four seven, prompt, take care. Just got make me pack, peter Now, by, like you how to make You smart, to catch on the way. Shoey, taking me, shining, found. Okay, i ดูง่ายเนาะแต่พี่ไม่ทำนะไม่ยากไม่ยากเออเนาะอ่ะเดี๋ยวแฟนคลับที่กำลังชมไลฟ์อยู่นะครับเอาท่าเต้นท่านี้นะครับไปคอฟเวอร์กันต่อได้เลยจะมีแบบชาเลนจ์มีอะไรให้ได้ติดตามกันบ้างหรือเปล่ามีครับมีใน t ิ k t ตอลก็จะมีชาเลนจ์ครับคนว่าคัดนิเดทครับโอเคก็ไปเซิร์ชคำว่าค n ด i ิเด e หรือว่าเทคแนนได้เลยใช่ไหมโอเคฮะอ่ะมาไอไอท่อนตะกี้คือท่อนฮุกใช่ไหมมันคือท่อนแรปหรือเปล่า ยังไม่ใช่ทันแรปครับครับผมอยากฟังแรปมาได้ป่ะคือจัดให้พี่สักดอกได้ไหมโฟลจัดให้พี่สักดอกใช่ <laughs> ที่รออยู่ในไหนก็ในไหนละนะฮะเอาแบบเต็มชุดใหญ่มาไว้รวมไปเลยลูกครับผม <laughs> โอเ<ก>คสามสองหนึ่งอตบมือจา้าโอเค ความสุขของเธอเป็นจุดยืนหลัก Number one ในใจเธอใจทั้งย็นเละเช้าอยากเธอไรกไ็แค่พอใจทุกปในโยบายละลึกจริงๆคือ everything you say ่เธอ say ไาชพใช s a มาดูฉันรับไปส่งให้นะพ from ร,รับฟัลบบนลึกกเป็นฮารวิทัที่อยู่ใกล้เธอทุกเวลา <c oughs> โอโ้โหตบมือรื่มาก <c oughs> อันนี้ก็แกงส้มเลยนะมาลายนี้เนี่ยครับพี่แกงส้มครับแจ๋วมากจริงๆนะ,ะฮะโหเวลาผ่านไปไวมากๆเลยอยากคุยต่อนะครับแต่ง S <S ว่าซิงเกิลต่อไปเราจะคงจะได้คุยกันอีกเพราะดูส่งแล้วนี่น่าจะมีมาอีกหลายซิงเกิลเลยทีเดียวติดตามน้องโฟรได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างโลกครับติดตามได้ที่ไอจก่อนแล้วกันนะครับฝากฝาก,ฝากแฟนๆนะครับที่ไม่รู้จักผมนะครับก็ไอจนะครับสามารถเซิร์ชได้นะครับ f o u r t h i g นะครับผมแล้วก็ ผมอยู่ใน gmailtv นะครับก็สามารถไปติดตามใน gmailtv ได้ครับปีนี้จะมีซีรีส์แล้วก็มีเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับฝากด้วยนะครับโฟนนัทวันรครับโอเคนะครับเดี๋ยวพี่บอยจะเปิดเพลงเทคแนนนะครับเราจะฟังพร้อมๆกันนะครับเพราะฉะนั้นไหนๆก็มาตรงนี้แล้วก็อยากให้จะเป็นแบบสวมรอยเป็นน้ทที่ดีเจส่งท้ายเข้าเพลงเพลงนี้ให้กับพี่บอยนิดหนึ่งนะโอ้ยิ้มข้อหมูย่างว่ะโอ้ยิ้มลูกเหรียญอ้ยิ้มลูกเหรียญชีวิตนี้ผมผมอยากอยากลองเป็นดีเจมานานแล้วครับพี่ใช่ไหมใช่ไหม นะเออต้องทำความรู้จักกับพี่บอยเยอะๆนะครับเดี๋ยวพี่ไะถ่ายทอดวิชาให้ได้เลยครับผม <Okay. S 2> ด้เลยคนะใหย่ยิมได้ไหมครับเ <laughs> <laughs> อามาเดี๋ยวเราจะฟังเพลงเต็คแนนพร้อมๆกันแบบเต็มเต็มเมวอร์ชันนะครับให้น้องโฟร์นะครับพูดเข้าเพลงให้พี่บอยนิดหนึ่งครับครับเพลงนี้นะครับสำหรับคนที่ กำลังเป็นตัวเลือกของใครนะครับผมสามารถส่งไปให้คนที่คุณคิดว่าเขาจะเลือกคุณนะครับผมคุณนี่ก็คือที่หนึ่งในใจเขานะครับก็สามารถไปฟังเพลงได้นะครับเทคะแนนครับโอเคขอบคุณน้องโฟลดนะครับบงับงบงมาหาพี่บออีกนะได้เลยครับผมบังบังๆๆนะครับปฟังเพลงพร้อมกันกับเทคะแนน right Right His Check Check in check in right now. Right here now ที่ h i s Thailand